จับปลาช่อนได้กับกุ้ง
อืม
แต่กุ้งมีกุ้งแดงอยู่ มีกุ้งแดงกับกุ้งฝอยแต่กุ้งตัวใหญ่ๆ
ครับ ครับ
ครับนี่ตรงนี้แหละ เป็นความฝัน
ให้ เป็นความฝันให้ FC ตีเป็นตัวเลขเอา
ตัวเลขครับจับได้ปลาช่อน
ครับ
ช่อนตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วย
ครับแล้วก็ได้กุ้งอีก2 ถัง
กุ้งสองถังปลาช่อนใหญ่
ทั้งหมด ครับปลาช่อนใหญ่ฝันอย่างเงี้ยตอนที่มาทำงานแล้วก็คือฝันแทบจะอยู่นี่ตลอดครับ
อืม ครับผม
ครับผม
ครับช่าง เขาบอกว่าได้ปลาช่อนตัวใหญ่ครับ กับกุ้งนะครับ พี่น้องก็ลองไปแปลเป็นตัวเลขได้อพี่น้องเด้อนะครับ เพราะว่าสร้างเพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่นี่ซุมื้อนะครับผม ตั้งแต่เช้าจนค่ำ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับผมพ้อกันกับผมบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel ครับพี่น้องครับ ตอนนี้นะครับผมบรรยากาศหลังจากพายุฝนอย่างรุนแรงพี่น้องครับตกนะครับผมทั้งลมทั้งฝนพี่น้องอย่างแห้งเลยนะครับ ก่อนสิถึงศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานครับผมฝนเซาตกพี่น้องครับเกิดปาฏิหาริย์นะครับผมแล้วก็ บ่าวศักดิ์นี่ขี่รถมาแล้วมาฮอดเครื่องทางเราจะกลับไปใหม่ได้พี่น้องนะครับ ก็เลยคิดว่าต้องมาให้ได้มาหาแม่ฮันนี่ศรีอีสานให้ได้นะครับผมเพราะว่าพี่น้องบอกว่าอยากให้บ่าวศักดิ์กับวิโสพรมาจับไม้นะครับงวดมาหันคุณแม่ก็ให้โชคไป505นะครับ บ่าวศักดิ์ขี่รถมาสิฮอดศาลแม่ฮันนี่แหล้วครับฝนหยุดตกเลยครับพี่น้องครับ บัดนี้บ่าวศักดิ์สิพาพี่น้องไปจุดธูปเสี่ยงทายนะครับผมแล้วก็จับฉลากปิงปองนะครับผมขอโชคขอลาภนำแม่ฮันนี่ศรีอีสานของเฮาเนาะพี่น้องเนาะนะครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้บ่าวศักดิ์คักอรรถนำกันแล้วกันพี่น้องครับเดี๋ยวไปชมบรรยากาศนำกันครับ บรรยากาศตอนนี้ครับผมเมื่อกี้ครับฝนตกยางแห้งเลยเด้อครับพี่น้องครับ ฝนตกบักยางแห้งเลยนะครับ ทั้งฝนทั้งลมพี่น้องครับ หลังจากเข้ามาแล้วนะครับ พี่น้องครับกับ สาธุเด้อนะครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานลูกหลานนะครับ ช่อง บ่าวศักดิ์คักเอาโหลด Channel นะครับช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักเอาโหลดแฟนเพจครับมาขอ ฝากช่องนะครับ ผมให้ลูกมีชื่อเสียงโด่งดังคือเพิ่นเด้อนะครับ ผมแล้วก็ลูกหลาน นะครับมาขอโชคขอลาภเสี่ยงทาย นะครับให้พี่น้องเพิ่นได้เฮงๆมันๆนะครับ พี่น้อง FC ว่าให้บ่าวศักดิ์มากับวิสุภพรมาจับฉลากอีกแน่ว่าซั่นนะครับงวดนี้นะครับ งวดว่าหันเพิ่นให้505ครับพี่น้องครับ วันนี้มากับลูกสาวนะครับ น้องนาเดียนะครับ กับวิสุภาพรนะครับ คือถ้าเป็นคุณแม่ให้เฮงให้มางวดนี้ก็ สิได้เอา วิสุภาพรเนี่ยแหละครับมาล่ำนะครับ ให้คุณแม่เบิ่งนะครับ ถ้าจุดธูปแล้วนะครับ
สวัสดีจ้าเด้อจ้า
ครับนี่คือจุดธูปบอกกล่าวนะครับแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ มาตีของ ลั่นของนะครับ เดี๋ยวให้ลูกสาวเป็นคนตีครับ เดี๋ยวยกออกมาจ้ะ มาลูกตีสามเทื่อลูก
เสียงของเสียงหาวคือ ของน้อยๆเนาะ ของเด้
ฝากศิลปินตัวหน่อยนำเด้อแม่ฮันนี่ศรีอีสานน้องนาเดียนะครับ
นาเดีย มีชื่อเสียงคือเป็นหญิงเด้อ
เดี๋ยวเราไปจุดธูป อธิษฐานจุดธูป ขอโชคขอลาภ
เอาจับเลย
จุดธูปก่อน
ถูกที่ใส่เลยถูกเขาต้องไปซื้อค่ะ
ถามป่าเพิ่นเบิ่ง
ถูกค่ะ ถูกหน่อย
ครับผมครับ
ขอเอา
อยู่ตรงไหน ใช่ที่อยู่ตรงไหน
ขอธูปนำแม่
ขอถูกไหมนี่
นี่เอาไว้ให้นี่อันนี้ฉันจะไว้จัดเดี๋ยว FC มันจะมีคนหนึ่งอันนี้เอาเลือกมันจะมีอันบนอันล่าง
นี่ เอาอันบน
เออเอาบน
มามื้อนี้พิเศษนะครับ ขอธูป
แล้วเหล็กบนบ่ เหล็กบน
เอาธูป
จะได้เฮงๆ
อยู่ในเข็มขัดนะครับ
ต้นนี้ต้อง
หุ่น
จ้า
หุ่นปั้นของคุณแม่นะครับ
เพิ่นเอาให้ตรงนี้แหละ เข้าทุกงวดนะ
ธูปที่ได้จุดนี่ครับพี่น้องครับเป็นธูปที่อยู่ใน นะครับ เข็มขัดนะครับผมเข็มขัดด้านบนนะครับ ของหุ่นปั้น ของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ผมพี่น้องครับ สาธุเด้อคุณแม่เด้อมื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคขอลาภนำได้บัด พี่น้องงวดว่างหันพี่น้องเพิ่นโชคเพิ่นหมานนำนะครับรอบนี้เพิ่นให้บ่าวศักดิ์กับวิโสพรมาใหม่นะครับ มาขอโชคขอลาภนำแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ ธูปดอกนี้เป็นธูปดอกสำคัญ
ให้คุณแม่ให้โชคให้ลาภนี่สามตัวนี่เป็นเลขบนนี่ก็ให้ออกมาน้ำถูกนี่ได้บัดนี้ เลขบนนะคะนี่ ขายเลขเด้อ ศรีอีสาน ลูกมาขอโชคขอลาภมื้อนี้ ให้มีแต่ความปังความเฮง
ธูปตัวนี้อยู่ในเข็มขัดของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับ เป็นธูปสำคัญ ถ้าไปจับลูกบอลเสี่ยงโชค บรรยากาศพี่น้องครับ ตอนนี้ฟ้าฝนนะครับ ตกไปใหม่ๆ พี่น้องครับ ลมแฮงทั้งลมทั้งฝนนะครับ
เลขบนนี่ โอ้ เลขล่างนี่ เลขล่างจะจับแค่สองลูกนะ จับแค่สองลูก ลูกหนึ่งพี่สมบัติเป็นคนจับ แล้วอีกลูกหนึ่งให้น้องนาเดียเป็นคนจับ โอเคเนาะ น้องเดียจับก่อน
ลูกปิงปองนี่สิเสี่ยงทายนะพี่น้อง เป็นเสี่ยงทายเป็นเลข
หลับตาก่อน อธิษฐานก่อน
เป็นเลขสองตัวนะครับ ให้น้องนาเดียกับพี่สุภพรเป็นคนจับนะครับ
จับขึ้นมา จับขึ้นมา โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาต้นนั้น แล้วก็ยกใส่หัว ยกใส่หัว
เป็นเลขอิหยังครับ
8 จ้า
น้องนาเดียจับได้เลข 8 ครับผม ตัวแรกเป็นเลข 8 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นเลข 8 นะครับ เลข 8 ชัดเจนครับผมพี่น้องครับ อีกตัวหนึ่งให้วิสุภพรเป็นคนจับนะครับ เฮงๆ นะเด้อแม่เด้องวดนี้นะครับ เพราะว่านะครับ พี่น้องเพิ่นอยากให้มาจับให้อีกนะครับ ผมขอโชคขอลาภนะครับ มื้อนี้ก็วันที่ 13 แล้วนะครับผม เลข 9 ครับพี่น้อง
เลข 9
เลข 9 89 ครับ
89
89 ครับผม นี่เป็นเลข 9 ครับพี่น้องครับ เอาเบิ่งกันชัดๆ เอามาไว้หม่องแจ้งๆ นะ เลขลูกบอลเสี่ยงทายพี่น้องครับ น้องนาเดียจับได้ 8 วิโสพรจับได้ 9 ครับผม 89 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ชัดเจนเนาะครับเนาะ 89 นะครับ พี่น้องก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องครับ เป็นความเชื่อพี่น้องครับ หาถืกเลขที่พี่น้องมักก็ลองเอาไปเสี่ยงทายเบิ่งนะครับผม ยังเลขธูปครับผม ตัวนี้เฮาสิมาลุ้นเลขสามตัวเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ลมฝนพายุครับผมพี่น้อง หลังจากฝนตกแล้วนะครับผม เฮาก็มาขอโชคขอลาภ
ถ้าธูปตัวนี้ ถ้าแม่ก็ให้ตัวเดียวกันที่จุดนะ ถ้าได้ตัว
ครับ
15 512 นี่ถือว่าเป็นตัวเดียวกัน
อ๋อ
ถ้าตัวเดียวกัน
ครับ
ใช่ เห็นแล้วเลข 1
เห็นแล้วบ่แม่
เห็นแล้ว เลขตัวที่สองเป็นเลข 2
อ้าว
ถ้าได้ตัวเดียวกันน่ะ ถือว่าเพิ่นให้ 15 เพราะว่าจุดสองครั้งก็ได้ 15
อ๋อ
ใช่ ถือได้
ธูปตัวเดียวกันนี่
จ้า เพราะว่าเอาไว้ในเข็มขัดเพิ่นตลอด อันนั้นได้ตัวนี้ ขอบคุณค่ะ นะคะ แม่เด้อ ไม่ได้เข้าสามตัวตรงๆ นะแม่นะ
ใช่ ผมมันมาตั้งแต่เล็กนะครับ มันผมมันแปลกว่า ว่ากันว่ากินข้าวจัก 40 50 บาทเดียว
อ่ะ เดี๋ยว
เก็บชิมครับนี่
ไม่มากไม่มาก
ครับ เดี๋ยวเฮา
ผลบุญตัวไหน ตัวไหน ตัวไหน หยิบ หยิบ
ใกล้แล้วครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับ สำหรับเลขธูปครับพี่น้อง เดี๋ยวตอนนี้เฮามาลุ้น เรามาเห็นแล้ว ครับผมครับ ตอนนี้เดี๋ยวเรามารอลุ้นเลขธูปนะครับ เลขธูปนี่สิเป็นเลขบนนะครับผม บนนี่คือธูปดอกนี้ครับผม เราได้มาจากนะครับ เข็มขัดนะครับ เข็มขัดหุ่นปั้นของแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นธูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ธูปดอกนี้ไม่ธรรมดานะครับพี่น้องครับ
แม่เอ้ย ให้ได้สามตัวตรง ยินดีต้อนรับทุกคนเด้อจ้ะเด้อ มื้อนี้เพิ่นมาถ่ายหยังคะ ครับ ชื่อหยังคะที่จะ
บ่าวศักดิ์คักเอาโลด
บ่าวศักดิ์คัทโลกบ่จ้ะ
เอาโลก
คัทโลก คัทโลก ครับ จ้ะ ติดตามเพิ่นเด้อจ้ะเด้อ เพิ่นมาขอกับแม่ฮันนี่ศรีอีสาน มาหยิบลูกปิงปองแล้วก็มาเอาธูปเสี่ยงทายตรงนี้ละค่ะ ตรงเข็มขัดแม่ฮันนี่จะเอาไว้ตลอดตรงนี้นะคะ ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆ สามตัวตรงๆ เด้อแม่เด้อ ให้เพิ่นได้แต่สิ่งดีๆ ทุกคนมาศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ขอให้ได้แต่เงินทอง เงินแสน เงินล้าน ให้ได้สามตัวตรงๆ มาหยิบลูกปิงปองตรงนี้ก็ให้ได้สามตัวตรงๆ นะแม่นะ ขอให้ได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีศรีสุข ร่ำรวย ร่ำรวยเด้อจ้ะเด้อ งวดนี้วันที่ 16 กรกฎาคมใช่ไหมคะ ขอให้ได้ปังๆ ทุกคนนะแม่นะ แม่เอ้ย เปิดโชคเปิดลาภ เปิดทิศเปิดทางเพิ่นนะเด้อ ธูปกะเปิดทิศเปิดทาง เปิดโชคเปิดลาภให้เพิ่น ทุกคนขอให้ได้แต่สิ่งดีๆ มั่งมีศรีสุข ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสาน ปังๆ เฮงรวยๆ นะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะจ๊ะ จ้ะ ขอบคุณครับ
สาธุครับผม
ครับ
มันหมานเด้อครับเด้อ
จ้ะ มันหมานเฮงๆ
เดี๋ยวไปลุ้นเลขธูปกันครับพี่น้องครับ ลุ้นเลขธูปกันครับ
ออกไปถนนเด้อ ยายบอกนะเด้อ
ชัดเจนแล้วครับพี่น้องครับ เลขธูปครับ 127
นี่
สวยนั่นน่ะ
นี่
สวยนะ
127 ครับ
ค่ะ ค่อยว่าแล้วค่ะ เลขตัวแล้ว
เลขว่า คือจะตรงกว่านั้นจ้ะ
เป๊ะเลยครับพี่น้องครับ 127 ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะนะครับ
งวดว่าหันไปถือจ้ะ แต่ว่าหนูบ่ได้ซื้อ ที่แรกว่าจะซื้อลอตเตอรี่อยู่นี่มันเบิด 105 น่ะ
ครับ ยังงามเลยครับพี่น้องครับ
แต่ก็เลยมาขอ ลองมาขออีกเบิ่ง เพราะว่าหันมันก็อั้นหลายนำ 50 บาท
ชัดเจนแล้วล่ะครับผมพี่น้อง เป็นเลข 7 นะครับ 127 นะครับ
ถ้ามาเวลาไม่เจอหยิบเอาแล้วนะ เพราะจะเหน็บไว้ตลอด
ค่ะ
เราจะไม่นั่น เราจะเอาไว้
ค่ะ
เราจะรู้
ค่ะ
ก็เอาตังค์ใส่ในเข็มขัดขึ้นมาเหน็บลงไป
ค่ะ
ครับผมครับพี่น้องที่เขามารับชมแล้วให้พี่น้องเฮงๆ หมานๆ ด้วยครับเด้อนะครับผม มื้อนี้บ่าวศักดิ์คักเอาโลดนะครับ กับวิสุภาพรกับน้องนาเดียครับ มาขอโชคขอลาภอยู่ที่ศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับผม มาขอโชคขอลาภช่วงหลังพายุฝนกระหน่ำอย่างแฮงเลยพี่น้องครับเมื่อกี้ครับ
แต่ว่าหอนนี่
ทั้งฝนทั้งลมครับผม มาฮอดแล้วฝนเซาตกครับผมพี่น้องครับ
กลับแล้วเนี่ย คือตีกลับเนี่ย ตีเท้าตีกลับ เพราะว่า
ฝนตกแล้วผมจะกลับไปละเทื่อนึงครับผม กลับไปละครึ่งทางครับ แล้วกลับมาใหม่ครับพี่น้องครับ เพราะว่าบ่คิดว่าฝนสิเซาครับผม กะว่ามาเรื่อยๆ มาฮอด ออกจากเมืองศรีเกษมาแป๊บเดียวครับผม ฝนเซาตกเลยครับ ก่อนสิถึงศาลแม่ฮันนี่ศรีอีสานนะครับพี่น้องครับ สงสัยคุณแม่เพิ่นฮู้ว่าสิมาหาเนาะครับเนาะ นะครับ เพิ่นเลยเปิดทาง โอ้ย เว้าแล้วขนคิงลุกครับพี่น้องครับ เอ้า เลขออกมาแล้วครับพี่น้องครับ 127 นะครับเด้อ หรือผู้ใดสิตีเป็น 121 ก็ได้นะครับผม พี่น้องโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพี่น้องครับ เป็นความเชื่อ มื้อนี้เฮ็ดมาเป็นแนวทางให้พี่น้องนะครับผม ผู้ที่ติดตาม FC ช่องบ่าวศักดิ์คักอโรด Channel นะครับผมครับ ให้พี่น้องเฮงๆ หมานๆ ร่ำๆ รวยๆ นะครับ ส่วนเลขสองตัวนะครับผมได้ 89 เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ารับชมครับผม สวัสดีครับ